พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปวัดพระแก้วกันนะ
ตอนนี้เราเดินอยู่ใกล้ท้องสนามหลวงค่ะ ทุกคน
เนี่ย
เห็นไหมมีต้นมะขามสนามหลวงปลูกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลย
สนามหลวง ต้นมะขามเยอะแยะเลย
เขาตัดต้นมะขามสั้นเลย
สนามหลวงนะ เราจะเดินไปวัดพระแก้วกัน กลางแดดเย็นๆ ไม่ใช่ร้อน นี่ครับสนามหลวงนะครับน้องพีท วัดพระแก้วนะครับพี่พลอยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋สิ
ฉันชื่อว่าไม้ ฉันชื่อว่าไม้พัด
มาชื่ออะไรนะ
ไม้พัด
จ้าเอ๋เลย
แต่เอ๋
<laughs> ข้างหลังเป็นวัดพระแก้วนะ
นู่นรถเต็มเลยนู่นจอดเพียบเลย
รถจอดเพียบอยู่ตรงโน้นนะเข้ามาเที่ยวกัน นี่
นกตัวเล็กตัวใหญ่เต็มเลยตรงนี้
ไหน
นี่ไง
นก เนี่ย นกพิราบ โชคดีนะตอนนี้ไม่มีแดด ระหว่างทางนะครับเดินไปโชคดีที่แดด ล่มนะครับลมตก นี่ พระบรมมหาราชวังนะ วัดพระแก้ว อ้าวมีบันไดลงด้วยตรงเนี้ย
ว่าอะไรกันเลย
ลงข้างล่างนะครับ
อะไรเลื่อนชัดมาก
ลงมาพลอย พลอยระวังนะ เข้ามาด้านในนะลงบันไดเลื่อนมานะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันนะครับ เด็กๆชอบเพราะว่าข้างในมันเย็น ภาพนะตอนกลางคืนนะครับ เราไม่ได้มากลางคืนนะเรามากลางวัน โอ้เดี๋ยวน้องพีทอยู่เนี่ย เข้ามาแล้วครับทางขึ้นมา อยู่ตรงโน้นกันนะครับ บันไดเลื่อนขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อบัตรแต่คนไทยไม่ต้องใช่ไหม เมื่อกี้เราซื้อบัตรให้ อ่าพี่อังกัสนะ ต่างชาติ ห้าร้อยบาท ต่างชาติห้าร้อยบาทคนไทยเข้าฟรี
อ๋อเหรอ ว้าว
แพงจังต่างชาติห้าร้อย
แพงแพง <laughs> ห้าร้อยบาท
โอ้น้องอังกัสห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อย
นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะ ปกติแต่ก่อนนักท่องเที่ยวจะเยอะกว่านี้มากแต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าหายไป
โอ้ทำไมอ่ะ
แต่ตอนนี้เริ่ม
มันเป็นหน้าโลหรือเปล่าปอ
หน้าโล
คนจีนไม่มาเที่ยวประเทศไทยพี่
เพราะอะไรอะเนาะ
เขาไปเที่ยวเวียดนามกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นแทน
โอ้ยใช่เวียดนามมันถ
เวียดนามค่าครองชีพถูกูถูกกว่าเยอะ
ก ยากเลยปอ
โอ้อลังการนะครับวัดพระแก้ว เดี๋ยวเข้ามาด้านใน นี่ทางเข้าตรงนี้ อ่าพี่พลอยเหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
อะไรเดินมานิดเดียวเหนื่อยแล้ว
ทุกคนน่าจะนอนกับพัดให้
เร็วเร็วรีบเข้าแดดร้อน เป็นไงหายเหนื่อยยัง
ล้า
ร้อน โอ้เห็นเหงือกเลย นี่เข้ามาด้านในแล้วนะ โอ้ย
จะต้องพัดหูถึงจะเย็น
พัดอะไรนะ
พัดหู
พัดหูถึงจะเย็น
ใช่
แล้วพีทอะ
พีทไม่มีพัด
พีทไม่มีพัดแต่พีทมีพัดลมไหมเหรอไปไหนแล้ว เนี่ยพระแก้วอยู่ตรงนี้นะ พระแก้วมรกต โอ้ ด้านหน้าวัดนะครับอุโบสถนะครับพระแก้วมรกต ไปดูพระแก้วปะแม่บอกไปไหนละ พีทก็หาย รอบๆ เนี่ยจากตรงนี้นะครับมองด้านนอกไปนะครับเห็นพระแก้วมรกตนะ อยู่ด้านใน แต่ว่าจากกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะ เราไหว้สามารถไหว้ได้จากข้างนอกนะ ด้านในครับ ถ่ายด้านในไม่ได้นะครับ
ถ้าคนตรงนี้นั่งสบายมาก
ข้างในอ่ะพ่อชอบมากเลยนะ ข้างในเมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างในอ่ะ วัดพระแก้วกันอ่ะ เย็นสบายมาก พีทไม่อยากออกเลยใช่ไหม
อืม พ่อเก๋ต้องพ่อเก๋คนตรงนั้นทำจากอะไรเหรอ
อะไรนะ
คนทำจากอะไรอ่ะ
คนทำจากอะไร
อือ
หินปูนนะ
อ่า
จริงเปล่า
จริง ก็นั่นไงอ่ะ
อ๋อนั่นไง
เนี่ยดูสิ
คนทำจากอะไร
หินอ่อนทั้งก้อนเลยเนี่ย แกะสลักหินอ่อนทั้งก้อนเลยค่ะ
ไปดูดิ
我们泰国第到第四王那时候，国家皇帝说的说，五四王的访问过很多欧美国家嘛，那时候还没选的，那还没选的总理。
เดี๋ยวเราจะไปพระบรมมหาราชวังกันนะครับ แต่เริ่มออกแล้ว ทางเดินเนี่ย กลางวันสวยงามมาก มีภาพฝาผนัง นี่นะครับ เราเข้ามานะครับ แดดกำลังดีเลยนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ ไหนพีท
กินน้ำค่ะ
กินน้ำมะพร้าวไปแล้วนะครับเมื่อกี้มีแรง แม่ป๋อ กับทีมงานเขาเดินไปแล้วพี่พลอยนะครับ เดี๋ยวจะไปพิพิธภัณฑ์นะครับ โห เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ เดินเข้าไปข้างใน เดินมานิดนึงนะครับ เราก็จะเจอทางไปพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เจอระฆังยักษ์ปืนใหญ่ โหต้นตะโก ตอตะโกสวยงามมาก ทางเข้า ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ อ่าแดดร่มลมตกแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว แดดไม่มีแล้ว นี่เราอยู่จุดที่สาม
นี่ไงจุดที่สามเนี่ย
เห็นเลขสามป่ะ
แล้ว
พระตำหนักแดงนะ
พอเลยจะตัวสี่จุดที่สอง
จุดที่สามครับจุดที่สาม พระตำหนักแดงเข้าไปข้างในได้ ทำจากไม้ป่ะ ศาลาสำราญมุขมาศเบอร์สิบสอง อ่าเบอร์สิบสองนะ นี่ ส่วนภาพวาดด้านในนะครับ เราจะถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ เราจะมีภาพนิ่งนะครับ ให้ชมแทนนะครับ